ซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่นะครับ มา unbox กันเลยนะครับ หลังจากที่ unbox มาแล้วนะครับ เราจะได้ตัวเครื่องนะครับ สายชาร์จแบต แปรงปัดฝุ่น ผ้าเช็ดพื้น แล้วก็ตีนตุ๊กแกนะครับ และคู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นทางด้านบนนะครับ อันนี้เป็นทางด้านล่างนะครับ เขาใส่ไม้กวาดปัดฝุ่นมาให้แล้วนะครับสองข้างนะ ตรงนี้จะเป็นลูกล้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องดูดฝุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาติดแผ่นกาวไปบนเครื่องก่อนนะครับ ลอกแผ่นกาวออกนะครับ แล้วก็แปะลงไปได้เลย แล้วก็ให้นำผ้าเช็ดพื้นนะครับ แปะลงไปได้เลยนะครับ จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องขึ้นมาเลยนะครับ กดสวิตช์สีแดงตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ ตัวไม้กวาดปัดฝุ่นก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ไฟด้านล่างก็ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ รูชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับผม มาดูทางด้านในกันนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บฝุ่นนะครับ เปิดออกมาดูนะครับ ไส้กรองจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดออกได้นะครับ เมื่อเราดูดฝุ่นนะครับ ฝุ่นก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถถอดออกไปทำความสะอาดได้นะครับ เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ก็เพื่อเอามาดูดฝุ่นบริเวณใต้ที่นอนนั่นเองนะครับผม บริเวณที่เข้ายากนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อยหุ่นยนต์ลงไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ ไปเลย ตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเขาเดินชนขอบตู้ขอบเตียงขอบโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหมุนไปหมุนมาเองนะครับผม
ไม่ขึ้นจ้ะ ตีนะขาม เอาเอา ตีนะตีนะ ทำไมตอนที่เตียวเขาทำไมตอนที่เตียว พี่กายแบบที่ถ่ายแล้วคือไม่ได้ อาเตียวที่เขาเสียไปแล้วไม่ถ่ายไกล พี่จะไม่ตกพี่กะโอ๊ย ลงดิลงข้างดิ
เดินไปใต้เตียงแล้วนะ ก็จะวนไปวนมาแบบนี้นะครับ มาแล้วมาแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีฝุ่นเยอะหรือเปล่านะครับ กดปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวมาเปิดฝาดูฝุ่นกันนะครับผม อื้อหือ ฝุ่นที่ได้เพียบเลยนะครับ แป๊บเดียวเองนะ ฝุ่นเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวฝุ่นไปทิ้งก่อนนะครับ พอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ปิดฝาเอากลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ